กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำว่านมงคล ไม้ประดับมงคลใบสวย คุ้มครองป้องกันภัย เมตตามหานิยม มีสรรพคุณครอบจักรวาล แถมเป็นยาดีคู่บ้าน นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ คำเตือนก่อนการใช้ยาสมุนไพรหรือว่านมงคล ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหมอยาสมุนไพรก่อนทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเอง ว่านมงคล ว่านกาบหอย คุ้มครองป้องกัน ยาดีคู่บ้าน ว่านกาบหอย มีชื่อหลากหลายชื่อที่หลายๆท่านอาจรู้จักว่า ว่านหอยแครง ว่านกาบหอยแครง หรือว่านแสงอาทิตย์ คนจีนเรียกฮัมหลังเช่า จัดเป็นว่านมงคลและเป็นไม้ประดับมงคลค่ะ คนในสมัยก่อนนิยมปลูกเอาไว้ในสวนยา ปลูกใส่กระถางไว้ตามบ้าน แปลงจัดสวน เพื่อนำมาใช้ทำเป็นยา ซึ่งใช้ได้ทั้งเป็นใบสด หรือตากใบแห้ง เก็บไว้ใช้ก็ได้ค่ะ และด้วยจุดเด่นของว่านกาบหอยนี้นะคะ ซึ่งเขามีใบด้านบนที่มีสีเขียวแก่ ท้องใบสีม่วงอมแดง ใบจะเป็นรูปหอบยาว ปลายใบแหลมขึ้น มีลักษณะเป็นกอกอไม่แตกกิ่งก้านค่ะ แล้วที่สำคัญเวลาออกดอกนะคะ จะออกเป็นช่อตามซอกใบ ซึ่งแต่ละช่อประกอบไปด้วยใบประดับสีม่วงปนเขียว ซึ่งมีสองกาบ รูปร่างจะคล้ายกับหอยแครงค่ะ และโคนกาบทั้งสองจะประกบเกยซ้อนกัน แล้วก็โอบหุ้มดอกสีขาวไว้ นี่แหละค่ะจึงเป็นที่มาของชื่อว่านกาบหอยค่ะ ทั้งนี้นะคะ ว่านกาบหอยเป็นว่านที่มีความสวยงาม แตกกอเป็นพุ่มสวย จึงนิยมปลูกเป็นไม้ประดับตามบ้านเรือนค่ะ ว่านกาบหอยนี้นะคะ มีถิ่นกำเนิดในแถบประเทศเม็กซิโก คิวบา และอเมริกากลางค่ะ ส่วนในด้านของความเป็นไม้มงคล ในสมัยก่อนนั้นได้รับอิทธิพลความเชื่อเกี่ยวกับว่านมาจากชาวเขมร แล้วก็ชาวมอญนักรบ สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ เชื่อกันว่าหากนักรบในสมัยก่อนได้อาบน้ำที่เคี่ยวด้วยว่านชนิดนี้ จะทำให้หนังเหนียวอยู่ยงคงกระพัน และยังเชื่อว่ามีอิทธิฤทธิ์ในการป้องกันพูดผีปีศาจ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ แถมยังช่วยดับพิษร้อนถอนพิษร้าย เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายดีมีโชคลาภ แล้วที่สำคัญเป็นว่านที่มีสรรพคุณเป็นยารักษาโรค พ่อตุ๊กหมอยาชาวไทยใหญ่ ถือว่าเป็นไม้มงคล ซึ่งนิยมปลูกไว้ตามบ้าน เพื่อกันฟืนกันไฟค่ะ ก่อนที่เราจะทราบถึงสรรพคุณทางยาของว่านกาบหอย แอดมินก็มีข้อห้ามในการใช้ว่านกาบหอยมาฝากคุณผู้ชมค่ะ นั่นก็คือว่าสตรีมีครรภ์หรือผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอ ห้ามรับประทานสมุนไพรชนิดนี้นะคะ และถ้าหากใช้ใบและรากของว่านนี้ในปริมาณมาก จะมีสรรพคุณเป็นยาถ่ายหรือยาระบาย ดังนั้นก่อนการนำว่านนี้มาใช้ ควรปรึกษาหมอยาสมุนไพร แพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองด้วยค่ะ สรรพคุณทางยาของว่านกาบหอย ว่านกาบหอยนั้นมีสรรพคุณทางยาแทบทุกส่วนของต้นเลยค่ะ โดยแต่ละส่วนนั้นมีสรรพคุณดังต่อไปนี้ หนึ่ง ส่วนใบ ใช้แก้อาการร้อนในกระหายน้ำ โดยใช้ใบสด สาม ใบ นำมาต้มผสมกับน้ำตาลกรวดเล็กน้อย ดื่มเป็นยา ใช้เป็นยาแก้ไข้ แก้ตัวร้อน โดยให้ใช้ใบแก่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ใบ นำมาต้มกับน้ำจนเดือด แล้วตักใบออก เติมน้ำตาลกรวด ใช้ดื่มทาน เพื่อรักษาเป็นยาแก้ไข้ ซึ่งข้อมูลนี้มาจากพันทิป ดอท คอม โดยคุณตาเชยค่ะ นอกจากนั้นยังใช้เป็นตำรายาไทย โดยใช้ใบสดเป็นยาแก้เจ็บคอ แก้ไอ ใช้เป็นตำรายาแก้ไอ แก้อาการไอเป็นเลือด และยังเป็นยาช่วยแก้กรดไหลย้อน ช่วยแก้อาการฟกช้ำ ฟกช้ำภายใน เนื่องจากการพลัดตกจากที่สูง หรือเกิดจากการหกล้มฟาดถูกของแข็ง โดยให้ใช้ใบสดของว่านนี้เป็นจำนวน สาม ใบ นำมาต้มกับน้ำตาลกรวดเล็กน้อย ใช้ดื่มเป็นยาค่ะ ส่วนใบสดของว่านกาบหอย นำไปผสมกับน้ำมันงา ใช้พอกบริเวณผิวหนัง เพื่อใช้รักษาแผลที่เกิดจากโรคเท้าช้างได้ค่ะ สอง ส่วนดอก ดอกของว่านกาบหอยนั้น ใช้แก้อาการไอ แก้หวัด ช่วยแก้เสมหะ ดอกจะมีรสชุ่มเย็น ใช้ต้มกับเนื้อหมู นำมารับประทานใช้เป็นยาช่วยขับเสมหะ แก้ไอแห้งๆ นอกจากนั้นยังช่วยแก้บิด แก้ถ่ายเป็นเลือด หรือใช้แก้เลือดกำเดาไหลค่ะ สาม ส่วนของราก รากของว่านกาบหอยนี้ สามารถนำมาใช้เป็นยาบำรุงตับและม้ามพิการได้ดีค่ะ รวมไปถึงสารสกัดจากใบลำต้นและดอกของว่านกาบหอย ที่สกัดด้วยสารต่างชนิดกัน มีคุณสมบัติในการยับยั้งการเกิดมะเร็งได้ค่ะ ปัจจุบันการนำไปใช้ประโยชน์ทางยา ในประเทศไทยของเรานั้นไม่นิยมมากนักค่ะ แต่ถ้าหากนำไปใช้ส่วนใหญ่จะนำไปต้มเป็นยาแก้ร้อนในค่ะ นอกจากนั้นในเผ่าม้งนิยมใช้ทั้งต้น ต้มน้ำดื่ม เชื่อว่าจะช่วยให้คลอดง่าย ส่วนชาวเขาเผ่าอีก้อและเผ่าเย้า ใช้ใบตำเป็นยาพอก หรือเอายอดว่านมานวดทารักษา แก้แผลไฟไหม้ได้ค่ะ ในหลากหลายประเทศทั่วโลกนั้น ก็นิยมใช้สมุนไพรต้นนี้ในสรรพคุณคล้ายๆกันกับบ้านเราค่ะ โดยที่ไต้หวันจะใช้ใบและดอกเป็นยาห้ามเลือด แก้ช้ำใน ส่วนจีนใช้ดอกต้มดื่มแก้ไอ แก้บิด เลือดออกในลำไส้ คิวบาใช้รักษาแผลสด แถบเมดิเตอร์เรเนียนใช้ใบเป็นยาพอกแก้หอบหืด และในประเทศเม็กซิโกก็ใช้ต้านอาการอักเสบ และช่วยรักษาในโรคระบบทางเดินอาหารที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียค่ะ การปลูกและการดูแลว่านกาบหอย ว่านกาบหอยนั้นนิยมขยายพันธุ์โดยการปักชำค่ะ เป็นพืชที่ปลูกง่าย ชอบดินร่วนปนทราย ระบายน้ำได้ดี ชอบความชื้นปานกลาง ควรปลูกในพื้นที่ที่มีแดดส่องครึ่งวันนะคะ ก็จะทำให้เขาเจริญเติบโต แล้วใบก็จะสวยงามแข็งแรง ขอขอบคุณที่มาจากหนังสือพิมพ์แนวหน้า เมดไทย ดอท คอม สำนักข่าว Thailand Plus ออนไลน์ เรียบเรียงโดย korapi เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระความรู้ดีๆ ที่ korapi นำมามอบให้ทุกท่านเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และแต่ก่อนนำว่านไปใช้ประโยชน์นั้น ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หมอยาสมุนไพร หรือแพทย์เฉพาะทางก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ